ดื่มสุราปาร์ตี้กันเยอะรู้สึกว่ามันอ่อนเพลียง่าย หายใจไม่ทั่วท้อง เจ็บชายโครงด้านขวา มาเจอลิฟพลัสสัปดาห์หนึ่งก็ดีขึ้น อายุ สี่สิบหก ปี ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชน มีเรื่องของการดื่มสุราสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน เริ่มตั้งแต่ปวช ปวสนั่นแหละเพราะว่าวัยรุ่นสมัยก่อนเขาค่อนข้างจะปาร์ตี้กันเยอะ ก็มันรู้สึกว่าเราไม่สดชื่นกับการทำงานรู้สึกว่ามันอ่อนเพลียง่าย หายใจไม่ทั่วท้อง เจ็บชายโครงด้านขวา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัด มีโอกาสได้ไปตรวจร่างกาย หมอเขาก็บอกว่ามีไขมันอุดตันในเส้นเลือด คอเลสเตอรอลสูง แล้วก็มีโอกาสเป็นไขมันพอกตับ คิดว่าเราต้องดูแลตัวเองลองมาเปิดดูตามโซเชียลหาอาหารเสริมมาช่วยฟื้นฟูสภาพของร่างกายและตับมาเจอลิฟพลัสนี่แหละครับ ตรงกับสิ่งที่เราต้องการก็เลยลองสั่งมา ลองใช้มาสักสัปดาห์หนึ่งก็เห็นผลดีขึ้น ก็คือเรารู้สึกว่าไม่ไม่อึดอัดรู้สึกสบายตัวมากขึ้น อาการเจ็บชายโครงก็ดีขึ้น สามารถทำให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติได้ลิฟพลัสค่อนข้างจะมีการดูแลหลังการขาย มีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามาสอบถาม ค่อนข้างจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ลืมเขา อยากจะแนะนำให้ทุกคนท่านที่รู้สึกว่าร่างกายเริ่มย่ำแย่จากการดื่มสุรามาลองลิฟพลัสดู